สวัสดีเพื่อนๆนักถักทุกคนนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยค่ะ วันนี้จีจะมาแพ็คสินค้าให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่า จะมาบอกถึงเคล็ดลับในการเปิดร้านขายงานถักของจีนะ ว่าจี มีที่มาอย่างไร แล้วมันเลี้ยงชีพรอดได้อย่างไร รายได้ต่อเดือนที่ จีได้รับเนี่ย <laughs> ประมาณเท่าไหร่ จากการขายงานถักนะคะ ก็ไปติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ก็มาดูอุปกรณ์ที่ใช้แพ็คนะคะ ก็เป็นถุงใสถุงแม่ค้านี่แหละ ก็ลูกแม็ก ซื้อแบบธรรมดาแล้วก็มาทาสีเอาด้วยเพื่อความประหยัด ไม้บรรทัดคัตเตอร์ เอาไว้ตัดส่วนเกินของถุงเนาะ แล้วก็ชิ้นงานของเรา ก็จัดระเบียบซะหน่อย อาจจะมีเสียงลูกสาว แทรกบ้างนะคะ ตอนนี้ไกวเปให้อยู่ มาก็คืออัดภาพก่อน แล้วก็มาพากย์เสียงตามทีหลัง ทำพร้อมกันไม่ได้ อ๋อ เกือบลืมค่ะ จีใช้น้ำหอมด้วยนะ ว่า ในชิ้นงานอ่ะ มันจะมี กลิ่นสาบของไหมพรมอ่ะ เราไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี คือต้องใช้น้ำหอมอ่ะในการดับกลิ่น แล้วก็มันจะได้อะไรอ่ะ smell welcome เวลา <laughs> ส่งงานไปให้ลูกค้า มันจะได้ ไม่น่าเกลียดเนาะ ก็ ไม่รู้นะ ใส่ใจอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้น ทีนี้มาพูดเรื่องที่จีอยากจะพูดมาตั้งนานละ ก็จะทำคลิปมาตั้งแต่ปีที่แล้วละ แต่ว่า ไม่ว่างเลย ทีนี้มาหยุดตอนที่คลอดคนเล็กละ ก็อยากจะพูดเรื่องนี้แหละ ว่าจีมาทำอาชีพนี้ได้ยังไง มาเปิดร้านถักได้ยังไง รายได้ต่อเดือนของจีเท่าไหร่ มันพอเลี้ยงชีพได้ไหม เคล็ดลับในการเปิดร้านถักโครเชต์เนี่ย จะทำยังไงดี จีมีข้อแนะนำมาฝากนะคะ ก็ ติดตามกันแล้ว เราเริ่มต้น เปิดร้านถักเนี่ย เราเริ่มต้นจากการถักรองเท้าเด็กอ่อนนะ แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะ เพราะเราถักสองข้างไม่เท่ากันไง มันไม่ได้มาตรฐาน คงเพราะว่าห่างหายจากการถักมานานอะ ว่าเราก็ ทำงาน ในสายอาชีพบัญชี แล้วก็ อาชีพเสริมก็รับจ้างถ่ายรูปเงี้ย มันก็ไม่มีเวลาถักมานานมากแล้ว อยู่ๆมาถักเลยเนี่ย <laughs> เราจับที่รองเท้าอ่ะรองเท้าสองข้างด้านไม่เท่ากัน เอาไม่รุ่ง ก็ เปลี่ยนมาถักหมวก ตอนนั้นหมวกผมเปียกำลังฮิตใหม่ๆเลย เราก็ขายในราคาใบละ 250 ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เราตรงที่ว่ากว่าจะสำเร็จมาในหนึ่งใบเนี่ยมันใช้เวลานานมาก เดือนหนึ่งจะได้สักกี่ใบเชียว ลองมาคูณดู บวกลบคูณหารแล้ว ไม่พอค่ากับข้าวเราแน่เลย เราก็เลย มองหาสินค้าตัวใหม่ว่าเราจะทำอะไรดี ทีนี้ โจทย์ของเราคือมันต้องเลี้ยงชีพได้เนาะ อันนี้ตัดเรื่องที่พ่อของ เจ้าตัวเล็กส่งมาให้ใช้นะคะ เพราะว่าพ่อเขาทำงานต่างประเทศนี่คือ เขาก็ให้แหละ แต่ว่าเราอะอยากหารายได้เป็นของตัวเองไง ก็อย่างน้อยก็ ต้องให้ได้เท่ากับที่เขาส่งมาให้อะ <laughs> ค่ะ ทีนี้ เราก็เลยคิดว่าเราต้องถักอะไรที่มันเสร็จเร็ว ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ถักได้ทีละจำนวนมากๆ ก็ส่งให้คนอื่นถักได้อะค่ะ แล้วก็ เหมือนกับเราเป็น dealer เป็นแม่ค้า รับจากคนอื่นมาขายเนี่ย เราก็ ดูตรงนี้ แล้วก็มาตอบโจทย์ที่พวกดอกไม้ถักที่เราทำคลิป how to สอน อยู่ใน channel เรานี่แหละ ก็ เราก็ขายตัวนี้เลย เราไม่ได้ถักอะไรที่มันยากวิลิศมาหราอะไร เราก็เอาง่ายๆ เริ่มต้นทำอย่างไร จี้อยากให้ แอด กลุ่มทอรักถักด้วยใจไว้นะคะ มันจะเป็นกลุ่มใน Facebook อะค่ะ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มนี้นะ แล้วก็ add friend ที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ที่ถักเก่งๆอะ ก็ add ไปเลยดูว่าเขาถักอย่างไร เขาหาลูกค้ากันยังไง เขาโพสต์ยังไง เขาถ่ายรูป ผลงานเขาอย่างไร ก็ เราก็ดูตรงนี้ว่าเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ให้ลอกเขานะ แต่ว่าใช้เป็นแรงบันดาลใจ กลุ่มนี้จะบอกได้ค่ะว่า ตอนนี้อะไรเป็นเทรนด์ที่กำลังฮิต เขาฮิตถักอะไรกัน เขาขายอะไรกัน แล้วก็ลงมือทำค่ะ ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ เวลาเล็กน้อยมันก็มีค่านะคะ อย่ามัวแต่แชทไลน์ แชท Messenger ส่ง ส่องดราม่าแอดดิกเงี้ย ไม่เอา มันกินเวลามากๆ เสียเวลาที่สุด ไม่มีประโยชน์ ก็ขยันโพสต์ในเฟซตัวเองนะคะ ขยันโพสต์ ขยันถัก แต่ว่ารูปต้องสวยนะ ขอว่า รูปที่จะเอาลงในเฟซเนี่ย รูปผลงานถักเนี่ย ให้ถ่ายสวยๆ แสงดีๆค่ะ อย่าเอาแบบ ถ่ายในที่มืดอะไรเงี้ย ภาพแตกเป็นเกณฑ์ๆอย่างเงี้ย คือมันไม่น่าซื้ออะค่ะ มองในมุมของอย่างที่จีจ้างถักเนี้ย จีเห็นอย่างนี้แล้วก็แบบ มันดูไม่น่าซื้ออะค่ะ ก็แนะนำให้ถ่ายตอนกลางวันอะ แสง ในร่มเงาที่แบบ ยังไงอะ ในวันที่แดดดีๆหน่อย ภาพออกมาจะได้ไม่มืดตื้อๆเนาะ ค่ะ แล้วก็ ลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนไหมพรม สั่งจากร้านใน Facebook อะค่ะ ร้านที่จีอยากจะแนะนำก็จะมีร้านนัดเวลา ลำปาง แล้วก็คุณอะไรอะใหม่ คุณแป้งฝุ่น ร้านแป้งฝุ่นช็อปอะค่ะ พี่เขาจะขาย ไหมพรมเป็นกิโลเนาะ ราคามันก็ ไม่แพงเหมือนกับที่เราซื้อตามร้านทั่วไปข้างนอกอะ มันก็จะลดต้นทุนไปได้เยอะมากๆ อันนี้มีผลนะ เวลาเราทำงานเยอะๆ แล้วก็ ไหมพรมเราถูกกว่าชาวบ้านเนี่ย มันก็ทำให้เรา มีโอกาสที่ดีขึ้น ได้กำไรมากขึ้น ก็ อยากจะเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ตั้งใจค่ะ อย่างเวลาลูกค้าทักมาตีหนึ่งตีสองตีสามเนี้ย จีก็ตอบตลอดนะ คือมันเป็นโอกาสในการขายของของเราอะ อย่าอ้างว่าไม่มีเวลาฉันติดนู่นติดนี่กลางวันทำงาน กลางคืนก็แบบ เวลาพักผ่อนไม่มี อย่าเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างเลยเนาะ คือจีนอนน้อยมากๆเลยนะ ช่วงแรกๆอะที่จีกว่าจะหาลูกค้าได้อย่างทุกวันนี้ จีนอนน้อยมากๆ เพราะว่าเป็นคุณแม่ฟูลไทม์ไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูก แล้วก็ทำเองหมด ลูกเล็กงอแงตลอดเวลาจะกินนม ซักผ้าอ้อมนู่นนั่นนี่เนาะ จีไม่เคยใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำงานเลยนะคะ จีคุยกับลูกค้า ต่างประเทศเนี่ย จีชอบนะ ไม่ใช่ว่าจีเก่งภาษาอังกฤษ อะไรนะ คือ ภาษาอังกฤษจีอ่อนด้อยมาก แต่ว่า ชอบที่จะตอบ ชอบที่จะคุย ชอบที่จะถามนู่นถามนี่ว่าเขาซื้อผลงานเราไปเนี่ย เขาไปทำอะไร อยากจะรู้อะค่ะ มันจะเป็น เหมือนกับว่า ทำให้เราดูแบบ friendly อะไรเงี้ย คิดไปเองเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีหลายคนที่เป็นลูกค้าประจำจีอะ พูดถึงเรื่องรายได้นะคะ เคยพีคสุด 50,000 บาทต่อเดือนอะ <laughs> หวังว่าจะเป็นแรงจูงใจให้มาทำงานถักโครเชต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ